คุณรู้หรือไม่ว่าถ้าคุณฝึกโยคะเพียงไม่กี่ท่าไม่กี่นาทีต่อวัน โยคะท่านี้นะคะกางขาออก มือทั้งสองจับปลายเท้าชี้กดลงไปนะคะในลำตัว แล้วก็ก้มศีรษะลงไปค่อยๆขยับนะคะ ถ้าใครรู้สึกปวดมากๆก็ค่อยกางขาออกมาแบบนี้ ขยับแบบนี้ช่วยให้กล้ามเนื้อค่อยๆยืดยาวนะคะ ปวดมากๆอดทนเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นถ้าเรายืดเรียบร้อยแล้วนะคะ อาการปวดตึงทั้งหมดตั้งแต่หลังสะโพก แล้วก็น่องลงไปถึงฝ่าเท้าปลายเท้าก็จะหายทันทีหลังจากการยืดที่สำคัญหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ มือประสานกัน ยืดหน้าแขนยืดแขนได้ดีมากๆ ข้างติดพื้นแล้วค่อยๆวางหน้าท้องลงไปที่เสื่อโยคะ หายใจเข้าหายใจออกกดฝ่าเท้าลงไปโหได้เกือบทุกส่วนเลยนะคะ ที่สำคัญค่อยๆโยกสลับซ้ายสลับขวาแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกนะใครที่นะคะทำตามฝึกทุกวันรับรองคุณจะรู้สึกดีและสุขภาพดีตลอดไปค่ะ ไปฝึกด้วยกันนะคะ